วิธีแก้ต้นองุ่นไม่โต ไม่ว่าเราจะปลูกไป 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน หรือ 1 ปี ต้นไม่ยอมโต ไม่ยอมแตกยอดใหม่ และก็ไม่ตายเช่นกัน บำรุงยังไงก็ไม่แตกยอด แนะนำถอนทิ้งเลยครับ เพราะต้นองุ่นต้นนั้นมีปัญหาระบบราก รากใหม่ไม่ยอมแตกทำให้ต้นไม่มีสารอาหาร และไม่สามารถแตกยอดใหม่ได้ สาเหตุอาจจะเกิดได้จาก 1. เราลงปลูกองุ่นผิดฤดู อย่างเช่นเราลงปลูกองุ่นในช่วงเดือนเมษาหน้าร้อน ซึ่งเป็นช่วงที่ไม่เหมาะต่อการปลูกองุ่นมากๆ และประการที่ 2 ที่เป็นประสบการณ์ตรงของผมก็คือ หลังจากได้รับต้นพันธุ์แล้วผมทิ้งไว้ประมาณ 20 วัน ก็เลยทำให้ต้นพันธุ์ต้นนั้นมีปัญหาระบบราก และก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้อีกครับ วิธีแก้ก็คือไม่ควรปลูกองุ่นในหน้าร้อน และช่วงที่น่าปลูกองุ่นมากที่สุดก็คือช่วงเดือนนี้จนสิ้นปีครับ และหลังจากได้รับต้นพันธุ์แล้วควรพักฟื้นประมาณ 2-3 วัน จากนั้นให้รีบลงปลูกเลย ไม่ว่าจะปลูกในตะกร้ากระถางหรือว่าลงดินให้รีบลงปลูกเลยครับ ในช่วง 1 เดือนแรกที่เราลงปลูกต้นองุ่น ให้เราบำรุงต้นด้วยมูลไส้เดือน และรดน้ำวันละครั้งในช่วงเช้าครับ หากเราปลูกและบำรุงดินในช่วง 1 เดือนแรก ต้นพันธุ์องุ่นแตกยอดใหม่ออกมาโอกาสรอดสูงมากครับ ลองดูต้นพันธุ์ต้นนี้ที่ผมเตรียมลงปลูก มีรากฝอยมีรากใหม่แตกออกมาเต็มเลย ต้นพันธุ์มีระบบรากดีแบบนี้ปลูกในช่วงนี้ยังไงก็โตครับ ดังนั้นต้นไหนที่เราลงปลูกแล้วผ่านไป 3 เดือนต้นยังไม่โต ไม่แตกใบใหม่ บำรุงทุกอย่างแล้วก็ไม่มียอดใหม่ แนะนำถอนทิ้งเลย แล้วหาต้นพันธุ์ใหม่มาปลูกในช่วงนี้ รับรองโตไวกว่าแน่นอนครับ